วันนี้ป้าต้องไปเขาเรียกว่านะ casting หนังเรื่องใหม่ป้า เออ เข้าใจไหมทีนี้ผู้กำกับเขาสั่งมาว่า ฝึกท่าพื้นฐานป้าเอาเอามือชูขึ้นบน เออชูหนักไม่ได้ เออมือไม้มันเขาเรียกว่ามันเต่งตึงป้าดูฟังดูนะป้าทำตามผมแอน
อืม
แล้วก็หมุนเรื่อยหมุนเรื่อยหมุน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 ตามผมหมุนตามผมป้าหมุนตามผมดิแล้วก็เอาเอามือขึ้นบนแล้วก็แอนแอนแอนเออหมุนเรื่อยหมุนเรื่อยสวยแล้วสวยแล้ว
อืม อืม
กำลังจะผ่านแล้วเรื่องนี้ สูงให้มือสูงหน่อยให้มือสูงหน่อย
ไม่ถึงนั่นเลย
ให้สูงให้สูงให้สูงแล้วก็แอนไปเรื่อยแอนไปเรื่อย
เดี๋ยวพระก็จัดการ
แอนแอน แอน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 หนักๆหน่อย
จริง คนก็จะมา
นี่เห็นป่ะแอนหนักๆหน่อยอ่ะอ่ะแล้วก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนนะเออวันนี้กำกับง่ายเออสองรอบเอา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 อีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งครับเอาอีกรอบหนึ่ง กำลังสวยกำลังสวย กำลังสวยกำลังสวย กำลังฝึกนักแสดงกายภาพบำบัดอยู่นะ ท่านี้คือท่ากายภาพบำบัดนะหมุนสูงสูงหน่อย
ไม่ไหวจะล้มเลยเนี่ย
โอ้ยตอนแหลตอนแหลแล้ว
พูดจริงๆเลย
เร็วดิท่านี้มันสุดยอดแล้ว อ่ะอ่ะสุดยอดแล้วเอาหมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวความจริงก็เกิดขึ้น
เอาหมุนเร็วอย่าไม่มีความจริงแล้วหมุน
พระจัดการบอกเรา
เอา อ่าโอ้สวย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 กำลังสวยหมุนหมุนหมุนสูงหน่อยสูงหน่อย เออสูงหน่อยสูงอีกหน่อย
จะล้มเลยเนี่ยพี่
สูงอีกหน่อยโอ้ยโอ้โหป้าผมว่าป้าไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
ไม่ใช่ ไม่เหมาะแบบนี้ ป้าถนัดงานตอนไหนมากกว่า
นี่แหละพระก็จะจัดการทุกอย่าง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
มากันเต็ม
เอาใหม่เร็ว หมุนดิสูงสูงอ่ะท่านี้อ่ะท่านี้
ดีออ
ประ
สีน้ำตาลที่ไหน
ประสานกันท่านี้แล้วก็
นะอืม
หมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย
อืมอืมอืม
เออเออแบบดวงจันทร์แบบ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 ดวงจันทร์โอ้ยท่านี้สวยสวยมากสวยมากอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบหนึ่งยิ้มด้วยยิ้มด้วยยิ้มด้วย acting หน่อย acting หน่อย ยิ้ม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 กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่
ให้
ยิ้มยิ้มต่อหน้ากล้อง
เดี๋ยวพระก็มา
ยิ้มอย่าพูดถึงพระยิ้มต่อหน้ากล้องยิ้มต่อหน้ากล้องสูงสูงหน่อย
ตำรวจ พระบอกจะจัดการ
แลบลิ้นแลบลิ้นหน่อยแลบลิ้นหน่อย
พี่ไหมนะ
ไม่ไม่
ปวดเมื่อยมากเลยจะล้มเลยนะเนี่ย
โอ้โหจะล้มแล้ว ป้าผมถามทำไมป้าตอแหลป้านี่เป็นนักแสดงอาชีพก็ยังยอมป้าเลยนะ
แต่ชีวิตนี่ไม่ใช่ตอแหลแล้วไม่ใช่เรื่องจริงนะเธอ
ไม่นักแสดงอาชีพเขายังยอมป้าเลยนะ
ไม่มีใครไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ พระบอก
ป้า
เอาเฮ้ย
เข้าฉากต่อไปฉาก love scene อ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูมา
อ่ายังไม่เสร็จ
เร็วเร็วแป๊บหนึ่ง ฉาก love scene ครับตอนนี้ป้าดูนะครับป้าดู ฉาก love scene เดี๋ยวป้าต้องทำกับกับกับผมแบบนี้นะ
นะไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ป้าป้าต้องปฏิเสธก่อนนะ
ป้าดูป้าดู
ดูนะดูนะดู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 หน้าน้อง เอาเอาเอา action
ไม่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 
ไม่ป้ามันคือการแสดงป้าจะอ้วกทำไม
ไม่ใช่ความจริงเลยนะพระสงฆ์
ไม่ฟังฟังเดี๋ยวบทเนี้ย ป้าจะต้องทำแบบนี้พอพอพอผมจับไหล่ป้าป้าไม่ไม่ไม่ดูดู
ก็ไม่ละได้เดี๋ยวพระก็จะให้คนมา
ไม่ นี่ดูเขาแสดงให้ดูเอาดู action ป้าดูนะ
ไม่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 
ป้าดูอันนี้ อ่า นี่ป้ามากป้าไม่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 
อืม เออป้าทำมั่ง
ไม่ใช่ ผมต้องจับป้าก่อน
นี่นะ
มาใกล้ใกล้มาใกล้นี่ฉากนี้สำคัญครับเอา ป้า
เต็มเลย
ไม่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 เอาเอาเร็วดิเอา
ไม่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 
ป้าผมก็ไม่ว่ะ ป้า ป้า ป้าไม่ แต่ป้าอย่าหันหน้ามามาทางผม
คุณไม่ใช่คนในบ้านนี้เลยนะพาบอก
ไม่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 เดี๋ยวก่อนเล่นบทนี้แป๊บหนึ่งฮะแล้วก่อนเล่นบทนี้นะฮะเราต้องมียาช่วยเหี้ยไม่ไม่ช่วยไม่ได้
จัดการให้เราทุกสิ่งบอก
ไม่ช่วยไม่ได้ป้า
ใจเย็น
ใส่ไปแล้วเม็ดหนึ่งแล้วนะ
ฮะไม่อยู่
ไม่อยู่เอาอีก
ป้าเอาอีกจังเม็ดหนึ่งบทนี้สำคัญ
ไม่
เอาเร็วเร็วเร็ว
อมก่อนป้าอมก่อน
เร็ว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 นั่นเดี๋ยวก็ตายทุกคน
เอาเร็วเร็วเร็ว
เออ
เร็ว
พระสงฆ์บอกเราเลยนะ
ไว
เอาเร็ว
ใจดีกับเรานะ
เร็ว เอาเร็วดิ
ใส่ปากที่ใส่ปาก
อ่ะมาไม่ใกล้ อันนี้สำคัญนะครับ พอผมจับป้าจะจูบอะป้าดูนะป้าบอกไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวคนก็มายิงไง
ไม่ฟังฟังดิพอผม
ไม่ไม่
ป้าพอผมจับป้านะป้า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 ก็ต่อไหนว่า
ไม่ไม่เออทำท่า acting อ่ะป้านะ
ฉันไม่ตอแหลแล้วจะด่า
เอาไม่เอา
อ่ะลองดู
เนี่ยผ้าบอกกับเรา
ลองดูลองดูก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ป้าลองดูก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่ไม่อ่ะลองลองลองทำท่า
อืม
ดูนะไม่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 อ่ะลอง
ไม่ไม่ไม่ตายเลย โดนกัน
เอา
เลย
เริ่มนะครับเอาง่าย
ทำมือด้วยทำมือด้วย
พอพอพอ
สอนอย่างนี้นะเดี๋ยว
ไม่ป้ามันฉาก love scene นี่มันสำคัญมาก
เออ
ป้าก็ทำเหมือนเหมือนกันนี่กินเนี่ย
รู้เรื่องหมด
อ่ะ action นะครับ
ครับ เอาเลยครับ
อ้าวป้า ไม่ไม่เอาดิ
อ่ะป้าพูดดิ
ไม่ไม่
ไม่ป้าอย่าหันเข้าหาผมแบบนี้ป้าให้ท่า
เออ
พระรู้ความจริง
ป้า ป้าหันหน้าให้ผมแต่ป้าให้ผมผมจูบ
ป้าทำท่าสะบัดสะบิ้ง
ป้าป้าต้องปฏิเสธไง
มากันเต็มที่เลยนะพระสงฆ์บอก
สะบัดสะบิ้งป้าสะบัดสะบิ้งอ่ะเนี่ยเออไม่ไม่อะไรเงี้ย
อ่ะ action นะครับเริ่มนะฮะเอา ไม่สะบัดไปสะบัดมา
ไม่ไม่
ป้าอย่าหันเข้าหาผม
เฮ้ยพระจัดการนะ
ป้า love scene เนี้ย
จริงก็จะเกิด
ป้าฟังนะครับป้าฟัง ป้าป้าเป็นนางเอก ป้าต้องสะบัดคือไม่ยอมให้พระเอกจูบอะไม่ใช่ป้า เดินก็หาพระเอกให้พระเอกจูบนี่ไม่ได้
เออกูไม่เดินเห็นให้จูบเลยนะ
เมื่อกี้ป้าเดินให้จูบไม่เอา
ชีวิตจริงไม่ใช่อย่างนี้เลยนะพระสงฆ์บอกกำลังจัดการ
ป้าต้องเล่นตัวก่อน
เอาเหอะรู้จริง
อ้าวเอาใหม่นะ
จิตใจแล้วเดี๋ยวมา
อ้าว
เลยตำรวจ
ป้าสะบัดไม่ไม่ไม่อย่าทำฉันไม่ไม่ไม่เอาเร็ว
ทำสิว่า ทำท่า
ไม่ไม่ตายเลย
ป้าดูดิดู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 
เอาใหม่ป้าดูตัวอย่างดูตัวอย่างนะ
มาดู
ตัวอย่าง
ให้เขาทำเลย
ไม่มันแสดง
ต้องหลบนะ
ตัวอย่างป้า
อ่ะดู
อ่ะป้ามอง ป้ามองก่อนเร็วป้า
เดี๋ยวจะจุกเจ้าหนานะบังเกิด
ป้าดู
ป้ามองป้ามอง
ใครที่มันเลื่อน
ป้าดูป้าดู ป้าดู
ไม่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 
เอออย่างเงี้ย
อ่ามา
เหี้ย
ไม่
เอาเร็วเร็วเร็วหก
มา มา
เร็วเร็วเอาแบบเมื่อกี้
เอาเมื่อกี้
อ่า
เอาดิ
หืม
เอาเร็วดิ
อ่ะทำท่าอย่างเงี้ย
action เอา
ไม่ไม่เลยเอออย่างเงี้ย
ไม่
ไม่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 ให้ตายเลย
ป้าอย่านอกบทดิ
นี่แหละพระโดนใจ
ป้าบอกคำว่าไม่อย่างเดียว
ป้าป้าสะบัด
นินรัตดา
ป้าป้าเป็นยังไง
อืม
ไม่ไม่อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยทำแรงๆอย่าทำค่อยทำแรงๆเอาเอามา
เร็วเร็ว
ตีนเนี่ย
ไม่ใช่ มันเป็นภาษาอีสาน เอา
เอาเร็วเร็วป้าเร็ว
ป้าบอกว่า อย่าทำค่อยทำแรงๆอย่า
เดี๋ยวก็มาเป็นจริงนะ
ป้าฟัง
ป้าแค่พูดเฉย
ป้าป้าสะบัดอย่าทำค่อย อย่าทำค่อยทำแรงๆอ่ะ
ๆเออทำ
action เอา
เริ่ม
สบายก่อน อย่าทำค่อยก็ได้
อย่าพูด
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยให้ตายเลย
เออ
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยทำแรงๆเอาเลย
ชีวิตจริงก็จะ
เอาอย่าทำค่อย อย่าทำค่อย
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย
ทำแรงๆ ทำแรงๆเลย
ให้ตายเลย
ไม่ใช่ทำแรงๆเลย
ไม่ต้องพูดคำแรง
ดีแล้วนะ
ป้าพูดตามดิป้า
ป้าต้องว่าอย่าทำค่อย
อะไร ในบ้านเป็นยังไงอะ
ป้า อย่าทำค่อย อย่าทำค่อยทำแรงๆเอาเอาเร็ว
พูดตามเนี้ย
สะบัดเอา
อ่ะ
เอาอย่าทำค่อย
อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย อย่าทำค่อย
ทำแรง
ไม่ทำแรงๆไม่ทำแรงๆชีวิตจริงเกิดขึ้นศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนด
ๆป้า
เออ
มันไม่จบนะในฉากนี้ฮะสำคัญนะพระเอกกำลังจะจูบปากนางเอกนางเอกบอกว่านางเอกไม่ปฏิเสธเลยครับ ยื่นปากมา พระเอกสลบครับ
ตายเลย ชีวิตจริง